มาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาใส่ถุงกันเมื่อกี้ลืมตัดนะคะ
ก็ได้แล้ว ทำไมไม่ใช่งานนึงอ่ะ
ถือ ถุง ใครไม่ถุงก็ได้ ถือดีๆ
โอ้ เราได้แบบที่สองแล้วอยากได้แบบที่หนึ่ง มันมีวานิลาสตรอเบอรี่ก็ช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลตอร่อยมาก ไม่กินกับมาแล้วแต่ว่ามันจะเลียกัน โอ้ยมีมือเดียวเอง
เราอันนี้ทิ้งซะ ทิ้งซะ ทิ้งซะ
ไปเคาะ
ก็เสียงดังหน่อยนะคะ
เฮ้ย
โอเคได้แล้ว นี่
อ่ะให้
ทิ้ง
ล้าง เดี๋ยวค่อย บีบทีหลังทำให้เสร็จก่อนทีหลังจะได้ไม่ช้านะ แล้วก็ถุงต่อไป เอาเป็นสีชมพู ทำมาเลยแล้วกันนะ ไม่มีชีวิต แต่ มี จิตวิญญาณ นะคะ ใส่นี้แล้วกันนะ โอเคปะ น้องเสร็จยัง เร็วๆ วางวันนี้เร็วๆวางวันนี้ เคาะ ข้างบน เคาะ
โอเค ใส่อยู่ใช่ไหม อร่อย
แล้วก็น้ำหนึ่งถ้วยตวง ทำทีนึงมันช้าจัง
อร่อย แล้วก็คนเลยนะคะ บีบ อยากกินอยากกินอยากกิน
อันนี้สตรอเบอรี่เมื่อกี้มันเปื้อนมือ
แล้วไอ้สีม่วงคืออะไร
เป็นผง ไม่ใช่ผงมันเป็นคล้ายๆท็อปปิ้งเหมือนอันนั้นอะ
แล้วทำไมเขามีสองอันอะ
ฮะ
ทำไมเขามีให้สองอัน
จะรู้ไหมล่ะถามเขาสิ
ทำไมมีสองอัน ที่สร้างขึ้นมา
นี่เหรอ เนี่ยตรงนี้
คือกินได้เหรอลูก
กินได้
<laughs> จะทำยังไงอ่ะได้แน่นะ ทำกันใหญ่เลยสนุกไหมล่ะ แล้วมัสลี่ทำอะไรล่ะดูที่หาน
คน
ไม่ต้องใส่งี้เหรอลูก
บีบไหมบีบ
เหรอถุงเขาเหรอเขามาให้มางี้ใช่ไหม เหรอ
ถือไว้ อัดคลิปอยู่
อ๋อแล้วทำท็อปปิ้ง
แล้วก็เราค่อยบีบทีหลัง
ก็ให้เจาะตรงนี้เฉย
เหมือนกันนะ
ไปล้างอีกนะ
ไม่ต้องล้างมา
กินใหญ่อะไรล่ะ
แดะ
มีอันที่กินไม่ได้ไหมลูกดูดีๆนะ
กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลย แต่อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนอย่างเงี้ยท็อปปิ้ง
อันไหน เดี๋ยวขอคนอันนี้
ผมว่ากินไม่ได้เลยไงลูก
อะไรกินไม่ได้
ไอ้พี่เนี่ย ทั้งหลาย
ทำไมมือถึงเหนียววะ
อร่อยหนูไม่เหนียว
แล้วใส่เนี้ยใส่เนี้ยใส่น้ำก่อนแล้วไปล้างมือแล้วก็น้องก็คนไปละกัน
นี่ค่ะสะอาด
ทำไมถึงพูนนะอย่าพูนสิ โอ๊ย เอ้ย อ่ะ ไปก่อนนะ
ขนมนิ่มๆอยู่
ก็ใกล้ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะอ๋อถ้าได้ก็จะ
คนไปอีกมันยังดูเป็นไอ้นี่อยู่
อันดีหน่อยนะคะ ถ้าคนแล้วมันจะมีเสียงแบบนี้ก็คือยังไม่ได้ อุ้ย
เอาของทิ้งก่อน อันนี้ไม่ใส่
ได้แล้ว ใช่ได้แล้ว อุ้ยสวย อร่อย
เดี๋ยวน้องทำสองอันพี่ทำสองอันแล้วกันพี่อันนี้นะ
อะไร
นะ
ก็ได้
เก่ง
เดี๋ยวฉันมา
ใครดูห้องหุ่นมั่งคะบอกได้นะ เพราะเราก็ชอบดูห้องหุ่น จบไปแล้วสนุกดี
เดี๋ยวเล่นตัวแบบนี้ด้วยเหรอ
ความจริงมันไม่ต้องใส่นะเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ไหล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 ไง
เดี๋ยว ที่น้องเราไม่ทำเลยเพราะน้องเขาไม่อยากทำเขาไปดูห้องหุ่นนะ
อันนี้ดูจะเละหน่อยนะคะ ขาดใจ
อะไรหล่นอะ
นี่กล่องก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะที่เราคลิปหน้าเราจะประมาณพรุ่งนี้นะคะ คลิปหน้าเราจะมาทำซูชิกันค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ก็อีก2 วัน
ส่งมาเลย
ไม่ก็วันมะรืนเราจะทำซูชิกิน
ซูชิ พอซูชิเสร็จแล้วก็จะกินทาโกยากิแต่ก็ไม่มาเอานะคะพอ ไม่มาเอา
หวานอะ มา เมื่อเสร็จแล้วเราก็ถึงขั้นตอนการ ตัดทำไมคะน้อง
ตอนการตัดค่ะ มันตัดกันค่ะ มาตัดกันค่ะ
เดี๋ยวตัดอะไร
ก็ตัดบีไง
พึ่ง
นี่ต้องบีบแบบนี้ค่ะแล้วก็ นี่ อาจจะเดี๋ยวดิฉันไปก่อนนะคะ
เอาไปไหนอะไม่ทำหรอ One two three four one two three four เราใช้เป็นในนั้นก็ได้นะคะ Scotch Tape โอ้เบียว น้องไปไหนไม่รู้ไม่ยอมมาช่วยทำน้องอะถ้าน้องจะดูน้องก็ไปดูเลยไม่ยอมมาช่วยดู
ไม่ช่วยแล้วค่ะ อันนี้ใครอยากได้ค่ะ ทิ้งเลยนะ
ทิ้ง
<coughs> ทิ้งนี่ด้วยอันนี้ไม่ต้องทิ้งหรอกเนาะ ถูกปะ
ทิ้งเอ้ยอันนั้นไม่ต้องโมอ่ะ
อันนี้เอาไว้ทำซูชิได้เอ้ย อันนั้นอะไอซูกัส
เผื่อมี
ผัก
ฮะ
ซื้อ
ทิ้งเลยไม่ยอมทำเขาบอกว่า อันนี้น่าจะพับเพิ่น
พับเองนะคะพี่
อ่ะน้องแต่งหน้าก่อนแต่งหน้า
เย
สองอันนี้นะ
้ แต่งหน้าไงสองอันนี้เหรอ
สองอันนี้ เดี๋ยวตัดให้
ให้อันนี้ให้หนูใช่ปะ
นั่นก็ได้
เย่ เอา มา อุ้ยเดี๋ยวโดน เอานี้มา
เดี๋ยวค่อยตัดแต่งทีหลัง ทำอะไรจะทำอะไร
ตัดไง
ตัดอะไรนักหนา
เราต้องปั้นเป็นวงกลม
เดี๋ยวปั้นอะไรอีกอะ อ่ะ เชิญบีบอยากทำอะไรแต่อย่าเกินของพี่นะ พี่จะทำอันนี้ก่อน
ต้องปั้นอีกทีก่อนนะคะ
เดี๋ยวทำพิซซ่าด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องเข้าไมโครเวฟ อุ้ย
แต่ว่าคลิปเราจะมี2คลิปคือคลิปโดนัทกับอะไรคะ
ซูชิ
เพราะอันอื่นมันต้องทำไม
เข้าไมโครเวฟ
ซึ่งเราทำไม
ต้องเข้าไปในครัว
แล้วมันจะเสียเวลา
เราทำอันไหนก็ดีอันนี้แล้วกันนะคะ เราไม่ชอบสตรอเบอรี่ เราชอบอันนี้
เหรอไม่ชอบสตรอเบอรี่งั้นเหรอ
ใช่
ทำไมฉันเห็นเธอ กินสตรอเบอรี่ทุกครั้งเลยล่ะโอ๊ยเบี้ยว เบี้ยว
เฮ้ยไม่เหมือนตัวอะไรเลยอะค่ะ เอาอย่างนี้แล้วฮะ
บีบดีๆ อย่าเยอะนะอย่าเยอะ
เชื่อ เก๋ค่ะ ไปก็ต้องเป็นอันนี้ ทำนี้ปะ สวยเป๊ะเวอร์ค่ะ แล้วก็ต้องทำอีกด้าน คืออันนี้มันเละมากค่ะ <laughs> มันเละ
เออ สวยสวย
อันนี้น้อยเกินอ่ะ อันนี้แล้วนะ อันนี้คือครีมนะคะ
เอ๊ะมันเท่ากันหรือเปล่า
ต่อไปก็ช็อกโกแลต
คือพับยังไงอะพับไม่เป็นอะ
ก็ไม่ต้องทำไง
ไม่
คือเละมากคือทำอะไรไม่รู้
อย่าโดนพี่นะอย่าเยอะด้วย
ไม่เยอะเลย นี่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะที่เราทำก็ กลายมาเป็นแบบนี้นะคะคือแบบ นี่ค่ะยังอยู่ใช่ปะ มีอยู่ใช่ปะ
เออ
ฮะ กลัว มาก
โอ้โหใครกรีดอะ คุณนางหลำคะคุณจะกรีดอะไรนักหนาเนี่ย
กล่องมันก็กลายเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนไหมอ่ะมันไม่เหมือนอ่ะ ทำไม่เหมือนอ่ะ เราเด็กเกินทำไม่เหมือนอ่ะ แต่ทำไม่เหมือนเลย พี่ซอเขาทำสวยเพราะพี่ซอเขาเป็นผู้ใหญ่ เนาะ
ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ จะไปสวยเขาก็ทำสวยทำน้องหมู จากหมีเป็นหมู
ได้แหละของพี่ทำกินเลยนะ
เธอไม่ยอมช่วยฉันทำอะไรเลยก็บอกอยากเล่นอยากเล่น
อี
อันหลังอันอื่นไม่ต้องเล่นเลยไม่ต้องทำ
เชื่อ
บ๊ายบาย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย